คำทำนายพระพุทธโฆษาจารย์ พระพุทธโฆษาจารย์ได้ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้ทำนายไว้ว่า กรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆ ของกรุงศรีอยุธยาก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการ พระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่หนึ่ง ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สอง ทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่สาม ทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่สี่ ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่ห้า ทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่หก ทำนายว่าราชราชาโจร รัชกาลที่เจ็ด ทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปด ทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่เก้า ทำนายว่าทินกาขาว รัชกาลที่สิบ ทำนายว่าชาววิไล เมื่อพิจารณาถึงคำทำนาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละรัชกาลก็จะเห็นได้ชัดว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่หนึ่ง ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ หมายความว่าทรงผ่าน พระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่สอง ทำนายว่ารู้จักธรรม หมายความว่าท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่สาม ทำนายว่าจำต้องคิด หมายความว่าท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่สี่ ทำนายว่าสนิทธรรม หมายความว่าพระราชาองค์นี้ทรงผนวชถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต อย่างยิ่งเป็นคู่บารมีกันรัชกาลที่ห้าทำนายว่าจำแขนขาดคือเราเห็นได้ชัดมากเพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหนโดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียตัวทั้งหมดคือยอมเสียผืนแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้รัชกาลที่หกทำนายว่าราชราชาโจรหมายความว่าทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้นแต่พระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยมมีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมืองยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลกโดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงจำเป็นต้องใช้เงินมากแม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างหนักรัชกาลที่เจ็ดทำนายว่านั่งทนทุกข์หมายความว่าพระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดีเงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อนพระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดุลข้าราชการออกเป็นจำนวนมากเท่านั้นยังไม่พอต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์รัชกาลที่แปดทำนายว่ายุคทมิฬหมายความว่าบ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกอดอยากยากแค้นแสนสาหัสพระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคตรัชกาลที่เก้าทำนายว่าทิมกาขาวหมายความว่ากาปกติตัวดำแต่คนมองเป็นกาขาวคือคนพาลคนชั่วแต่ผู้คนกลับมองว่าเป็นคนดียกย่องสรรเสริญคนไม่ดีสนับสนุนคนพาลคนเลวทำตัวเป็นคนดีเดินตามถนนส่วนคนดีเดินก้มหน้าตามตรอกคนเลวแกล้งทำตัวเป็นคนดีจนสังคมแยกไม่ออกกดขี่คนดีสำหรับรัชกาลต่อไปคือรัชกาลที่สิบทำนายว่าชาววิไลหมายความว่าบ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้วจะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียทีเราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายเมืองไทยมีขุมทรัพย์มหาศาลเมื่อใดที่ผู้บริหารดีทรัพยากรจะปรากฏขึ้นเมืองไทยเรานี้มีน้ำมันมากมายมหาศาลเป็นลำธารกว้างขนาดหนึ่งกิโลเมตรและยาวหลายร้อยกิโลเมตรไหลผ่านประเทศไทยไปลงทะเล เมื่อใดผู้บริหารประเทศมีมือสะอาดซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ขุมทรัพย์มหาศาลในเมืองไทย ทำให้เมืองไทยกลายเป็นเศรษฐีมีชื่อเสียงระบือไปทั่วโลก และจะได้เป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งในเอเชีย